วันนี้มาสวนน้องอิงค่ะ ดู เมื่อกี้ไลฟ์สดแล้วมันตัด มันเห็นไม่หมด นี่อยากให้ทุกคนเห็นด้วย นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ไฮไลท์คือสามารถสแกนจ่ายคนละครึ่งได้ด้วย เลิศไหมเลิศไหม เราชนะก็ได้ นี่ใครมีโครงการอะไรเข้ามาร่วมเลย น้องเขาเปิดร้านรอแล้วค่ะ นี่ อันนี้เพิ่งขยายนะข้างหลังเนี่ยเพิ่งขยายต่อ แต่อันนี้คือ เห็นไหมติดถนนนะเสียงรถ ติดถนนเลย ออนซอนออนซอนออนซอนดอกปทุมมา คือมันจะเป็นแข็งแข็งเหมือนดอกไม้ที่มันเป็นไม้ประดับที่เขาทำเป็น เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนไม้ประดิษฐ์อ่ะ มันไม่ร่วงง่ายด้วยค่ะ ถ้าเอาไปปลูกที่บ้านนี่ก็แนะนำนะ เนี่ยดอกสดๆอ่ะ2 บาท หัวเนี่ยเขาขายหัวละ10 บาท อย่างงาม นี่ค่ะ เนี่ยมันจะเป็นแข็งแข็งแข็งเป๊กเลยนะเนี่ย แข็งแข็งเหมือนดอกบัว แต่ว่าดอกบัวจะนิ่มๆ แต่อันนี้จะแข็งกว่าอีก นึกภาพออกใช่ไหมว่าดอกกระเจียวเป็นยังไง จะแข็งอะค่ะ แข็งเท่ากับใบเลย ดอกกับใบเท่ากันเลย เนี่ย อยู่ได้นาน อยู่ได้นานด้วยค่ะ เป็นไม้เหมาะสำหรับไม้ประดับ อันนี้คือทานไม่ได้นะห้ามเอากินเด้อนี่เด้อ ดูซะก่อน ดูซะก่อน นี่อย่างงามค่ะ เฉพาะดอกที่เป็นไม้ประดับเนี่ยก็ประมาณ งานหนึ่ง เนี่ยเขาจะขยายอยู่ อันนี้คือเขาแปลงสาธิตนะเนี่ย แปลงสาธิต นี่เพิ่งจะไปซื้อที่ขยายไปอีก เจ้าแม่ซื้อที่ค่ะ คนเนี้ย เจ้าแม่เกษตรคนหนึ่งเลยแหละ ดูผลจอนสินใจ <laughs> อันนี้เพิ่งเลิกงาน ต่างคนต่างเพิ่งเลิกงานมาเจอกัน คนนึงมาอีกทางหนึ่ง คนนึงมาอีกทางหนึ่งมาเจอกันปะกันพอดี นี่ ดอกอันนี้คือ เขาเรียกว่าเพชรน้ำผึ้งเนาะ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง มีโทรศัพท์เข้าค่ะ เจ้าของสวนมีโทรศัพท์เข้า มีโทรศัพท์เข้าค่ะ อันนี้โลละ150 บาท รับคนละครึ่งด้วย โครงการเราชนะก็รับ อันนี้คือประมาณ3 ไร่รวมกัน อันนี้คือแปลงที่2แล้ว แปลงที่1อยู่ตรงนู้น อยู่แปลงข้างในค่ะ นี่ที่2แปลงนี้เป็นของเขาหมดเลย แต่เขาจะทำเป็นตรงนั้นคือ ตอหลุบใช่ไหมคะ ตออะไรนะ ตอหลบ ตออะไรนะ ตอบลู โอ้ย
ตอบูตอสามเหลี่ยม
ตอบลู ตอสามเหลี่ยม เจ้าแม่เกษตร ทำแคคตัสต่อไปต่อกันเอา อันนี้คือ อันนี้นานแล้วนะเนี่ย ประมาณ2 เดือนแล้วมั้ง เนี่ย อันนี้เริ่มโรยเห็นไหมคะ ดอกมันเริ่มโรย ดอกสีขาว 2 เดือนจะ3 เดือนแล้ว ดู อันนี้คือ เนี่ย มันจะรองน้ำได้ด้วยนะเนี่ย <laughs> เนี่ย เห็นไหมคะ น้ำนะเนี่ย น้ำมันอยู่ข้างใน เฮ้ยยา เขาทึ่งอ่ะ เขารู้สึกชอบอ่ะ เขาชอบสวนอย่างเงี้ยแหละ สวยสวย เลิศเลิศเลิศ นี่ ออนซอน มันมี3 สี ตอนนี้อิงเขาปลูกอยู่3 สี สีขาว สีชมพู สีชมพูนี่จะเหมือนดอกบัวเลย ดอกบัว ดอกบัวเนี่ย ดอกบัวไหว้พระเลย คล้ายๆกันเลย เหมือนไม้ประดิษฐ์อ่ะเหมือนไม้ประดิษฐ์ที่เขาทำเป็นแข็งๆอ่ะใช้กระดาษทำอ่ะ ว้าวสวยมากอันเนี้ย
จ้าเดียวก็ถึง
ชึบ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 น้ำมันมีน้ำข้างในนี่แข็งแข็งเป๊ก อันนี้ก็คือ นี่ดู อันนี้คือสีชมพูแล้วก็สีบานเย็น สีบานเย็นจะสวยเห็นไหมคะเหมือนทิวลิปเลยมองไปไกลๆนี่เหมือนแบบทิวลิป มาลงแปลงตรงนี้เลยถ้าคุณไปที่ภูฝอยลมคุณจะรู้เลยว่าทิวลิปประมาณไหนนี่เลย เนี่ยถ้าเขาแต่งสวนข้างหน้าเดี๋ยวเขาคงจะแต่งสวนน่าจะเป็นร้าน <laughs> โปรเจกต์นี่ออกแบบให้ก่อน <laughs> น่าจะเป็น ร้านกาแฟอนาคตก็ไม่แน่นะ เนี่ย น่ามาเซลฟี่เลยตอนนี้ใครที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามานะคะออกจากทางแยกตรงศาลากลางบ้านหมู่8นะแวะเข้ามาประมาณ700 เมตรนี่แหละ อยู่ด้านขวามือนะเข้ามาเลย เขา open เนี่ย open ถนนนี่เห็นไหม <laughs> เนี่ยตรงป้ายบ้านตนา ยินดีต้อนรับค่ะตอนนี้คือ
เป็นระยะห่างเข้ามาเลย
2 บาทต่อ1 ดอกค่ะต้องโทรนัดก่อนนะถ้าจะให้เขามาขายให้ ถ้าไม่งั้นไม่เจอเจ้าสวนเจ้าของสวนเพราะเจ้าของสวนอยู่บ้าน เพราะเขามีที่อีกแปลงหนึ่งอยู่โน่นข้างในค่ะเขาจะไปทำสวนอยู่โน่น สวนนี้คือ เฉพาะตัวนี้ก็จะมีสวนมะพร้าวสวน มะนาวสวนส้มโอ้ยมีทุกอย่างเจ้าแม่อิงเกษตร
จะไปดูพาไปดูสวนผสมค่ะจะพาไปดูสวนผสม
สุดยอดสุดยอด จะพาไปดูสวนผสมกัน ลองมาดูค่ะ นี่ครูพีชก็จะมาแล้วครูพีชมาแล้ว
ผู้ผิดเหรอ
อ่า
ท่านนี่เหรอ
ใช่
อ๋อนี่ไง
ครูพีชก็มาเหรอ มาค่ะมา
ผู้ผิดบอก
ไลฟ์สดใช่ นี่อันนี้คือตอเลยเขาเรียกว่าตอเลย ตอสามเหลี่ยม นี่ค่ะเป็นเงินไปหมดเลยนะเนี่ยเจ้าแม่เกษตรเนี่ย คนที่ทำแคคตัสกับกระบองเพชรแนะนำเลยอันนี้เขาต้องไปต่อเองไปต่ออะไรก็ไม่รู้ ต้องมีความรู้แล้วก็เป็นสมาคมของเขาเป็นกลุ่มของเขา ใครอยากได้ใครสนใจมาเลย ของน้องอิงทำเป็น สวนขนาดใหญ่เลยนะ เฉพาะตอตัวนี้ก็ประมาณ2 งานอ่ะ จริงจังแค่ไหน อยู่ข้างบ้านไม่มีที่จะเดินเต็มไปหมด กระบองเพชร <laughs> เต็มไปหมดแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นสวนผสมผสาน ดูครบวงจร เจ้าแม่เกษตรนี่อันนี้คือซื้อที่ขยายไปแล้ว แล้วก็จะทำบ้านสวนอยู่ตรงนี้ นี่พามาลอดสวนน้องอิงจังค่ะ เห็นไหมคะ ทุกวันลูกชายเขาก็จะมารดน้ำ เพราะว่า เห็นทุกวันผ่านไปผ่านมา ดูอันนี้คือในส่วนที่เป็นสวนผสมผสานค่ะ นี่น้ำมะพร้าวน้ำหอมโอ้ยเดินผ่านนี่ก็เศร้าแหบๆข่อย ว้าว ของพี่ใหม่2 ปี
1 ปี 3 เดือนค่ะ
2 ปีได้แค่เข่าของเขานี่เขาใช้ปุ๋ยอะไร
ใช้ปุ๋ย
คอก
คอกค่ะ ขี้วัว
ขี้วัวขี้หมูใช่ไหม
ขี้ไก่แห้งค่ะ ใช่ใช้ขี้อ้อยด้วย
ขี้หมูด้วย ขี้อ้อยด้วย นี่เขาทำลานอ้อยลานมันด้วย เจ้าแม่เกษตรครบวงจรคนเนี้ย ดูน้อยนา
น้อยหนาอายุ1 ปีพอดี
1 ปีพอดีแม่เจ้า 1 ปี
1 ปีพอดีอันนี้เก็บไปหลายรอบแล้ว
เนี่ยค่ะเก็บไปหลายรอบแล้วว่างั้น เห็นไหมคะ นี่คือ
ใครบอกว่า
ดอก
น้อยหนาไม่ได้กิน1 ปีมาดูค่ะ
นี่ใครบอกว่าไม่ได้ อันนี้เห็นไหมคะ ร่องตรงนี้เขาระหว่างทางเขาก็จะทำเป็นดอกกระเจียว
ไม่ให้ใช้พื้นที่ให้มันเสียประโยชน์
พื้นที่ทุกที่ทุกตารางเมตรตารางนิ้ว นางใช้จัดสรรปันส่วน อันนี้ขอร้องว่าจบเศรษฐศาสตร์ ไม่ได้จบเกษตรค่ะ ขอบอก คนที่ออกแบบธุรกิจแต่ว่าคนที่ทำคือสามี
ทำเองด้วยค่ะพี่
ดู <laughs> ให้เครดิตใช่ไหม ต้องให้เครดิต <laughs> จะเชื่อดีไหมนี่
เชื่อแล้วเลย
เจ้าของสวนบอกทำเอง <laughs> เขาบอกว่าเขาอยากได้ยังไงก็พอดีก็ให้ความร่วมมือกัน เขาต้องออกแบบก่อนที่จะลงมือทำ การทำเกษตรไม่มีวันหยุดนะ
ปี 3 เดือน
ดู มะพร้าว ว้าว
อันนี้อยู่จริงค่ะ1
สวยมาก
ปี 3 เดือนค่ะ
1 ปี 3 เดือน สุดยอดเลย
ปลูกเดือนพฤษภาคมค่ะ
เลิศเลิศค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นชีวิตที่หลาย ๆ คนต้องการเนาะประมาณนี้ ถ้าหลีกเลี่ยงความวุ่นวายหลีกเลี่ยงโควิดหลีกเลี่ยงอะไร ทุกคนอยากมีธุรกิจหรือว่ากิจการบั้นปลายชีวิตประมาณนี้ คือมีทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่เราปลูก นี่จริง ๆ มันเป็นอย่างนี้จริง ๆ แล้วที่เหลือเราก็ขายบ้าง เพื่อจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่า มันเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรความสุขอะทางใจแล้วก็ มันเป็นอะไรที่อิ่มถึงเหนื่อยกายแต่ก็สุขใจนี่ เพราะว่าเป็นคนที่ประสบด้วยตัวเองมาแล้วว่า ถ้าออกไปทุ่งนาหรือว่าเป็นไปเก็บฝรั่งไปเก็บ ผักที่สวนเนี่ยรู้สึกว่า เหมือนแบบเพิ่มพลังเข้ามาเพื่อให้มีแรงต่อสู้ในเรื่องลบๆอ่ะประมาณนั้นอ่ะ เหมือนได้เพิ่มพลังบวกหมายจะบอกว่าเพิ่มพลังบวก ถ้าไปอยู่กับธรรมชาติ ซึ่งหมายก็ไม่ได้ลงมือทำขนาดนี้นะแต่น้องเขานี่สุดยอดเห็นไหมคะ เป็นแถวเป็นแนวเฉพาะร่องเนี้ย1 1 2 3 4 5 6 7 8 8แถวอะดอกกระเจียวอันเนี้ยน่ะ แล้วที่ สำคัญก็คือน้องเขาทำเชื้อเห็ดขายด้วย แม่เจ้า เชื้อเห็ดปวกแล้วก็เห็ดละโงกเห็ดป่านี่เอง เห็ดเผาะอย่างเงี้ย เนี่ย ปี 3 เดือนโอ้แม่เจ้า เลิศมาก ไม่น่าเชื่อ ปลูกได้งามมากอะแล้วเขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีส่วนเนี้ยเขาไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเขามีขี้อ้อยเอง เพราะว่าเขา ทำลานใช่ไหมคะเขาก็จะมีโควต้าเกี่ยวกับขี้อ้อย แล้วก็มีลานมันด้วยอย่างเงี้ย มีขี้อ้อย ขี้ไก่ ขี้หมู ขี้วัว เลี้ยงวัวด้วยนะคนเนี้ย นี่มะพร้าวน้ำหอมเยอะเลย มีทุกอย่างเลยนะเนี่ย ไม่มาถือว่าพลาดนะคะ สวนนี้คือเขาเปิดโอเพนแล้วด้วยนะเขาให้ดูอุ้ยต้นนี้ดก ดกมากๆ ดูน้อยหนาดกมากๆค่ะ ใครที่เป็นความหวานก็ลดลงนิดนึง <laughs> น้อยหนานี่ไม่ถูกกับคนที่ควบคุมน้ำหนักนะ แล้วก็มีเบาหวาน อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าผลไม้กินได้ทุกอย่างเด้อ อย่างมะพร้าวอย่างเงี้ย คนที่มีปัญหาเรื่อง มดลูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลนิดนึง มันเป็นยาเย็นก็จริงแต่ว่ามันก็ คนบางคนก็กินได้บางคนก็กินไม่ได้ อยู่กับที่โรคที่เราเป็น ดูค่ะ สวนเขาสวยไหม มีทุกอย่าง มีทุกอย่างจริงๆเชิญชวนทุกคน <laughs> มาดูสวนผสมผสานของน้องอิงนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นป่ากล้วย แล้วก็มี อะไรอ่ะ มีพืชผักต่างๆนานาเยอะมาก แล้วก็มีไม้ยืนต้นด้วย มีประดูเมื่อก่อนเป็นสวนไผ่เขาเอาไผ่ออก ก็จะมีสวนส้ม สวนมะนาวอย่างเงี้ย มีเยอะ สวนเขามีทุกอย่างเลยบอกตรง อยากให้มาดูก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องซื้ออะไรเข้ามาตรงเนี้ย น้องเขาจะแบบ เชิญมาชมสวน เพราะว่าเขาประสบความสำเร็จในการทำไม่ได้ว่าเห็นผลผลิตนะ แต่ว่า มันเห็นความสวยงามแล้วมันชื่นใจอ่ะ มาค่ะ เชิญนะคะ สวนน้องอิงจังค่ะ นี่ค่ะ มาอุดหนุนก็ได้นะเนี่ย เนี่ยค่ะตอสามเหลี่ยมเนาะ น้องเขาบอกเมื่อกี้ อันนี้คือเขาจะเริ่มขยายแล้วนะคะ ตรงเนี้ย ปกติเขาจะมีดอกขายแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขา อีกหน่อยเขาก็จะขายหัวมันละ ต่อยอดค่ะ ต่อยอด โอเค ตอนนี้น้องจะมี คนมาติดต่อทำเป็นวิดีโอหรือช่อง YouTube เป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างงี้ประมาณนั้น เริ่มมาติดต่อ งานละ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า โอเคนะคะ บ๊ายบาย